วอร์ลีกวันที่ สาม วันนี้เจอไม่หนักมาก วันนี้แก้วจะตีให้ชมสองไม้เช่นเคย ก็จะเป็นบ้าน สิบห้า และบ้าน สิบหก เราเริ่มที่บ้าน สิบห้า ก่อนเลย เราเจอกับบ้าน สิบหก นะครับ โดยสูตรที่ใช้แก้วใช้เป็นซุปเปอร์นักขว้างหินสแมนนะครับ ก็เป็นสูตรหนึ่งที่แก้ว ลองคิดว่าน่าจะได้สามดาวนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะครับ แต่ว่าสูตรค่อนข้างที่จะงงงวยอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเล่นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกัน ก็จะเข้าไปนะครับในบ้านลำดับที่ ยี่สิบสาม กันนะครับ ถามว่า มาถึงจะเข้ายังไงนะครับ แก้วจะชาร์จเข้าไปที่บ้านนะครับ เพื่อที่จะพังบ้านลงไปก่อนนะครับ โดยแก้วจะเข้าทางด้านบนนะครับ เจาะเข้าไป แล้วก็โจมตีบ้านนะครับ อาคมพิษจะทำงาน ก็สามารถที่จะดึงออกมาได้นะครับ แล้วเราจะใช้แผ่นไหวนะครับเป็นกำแพง เพื่อที่จะให้ทางทางของเรานะครับ เข้าไปด้านล่าง แล้วก็เราจะใช้ลงฐานไปด้านซ้ายนะครับ เพื่อที่จะตัดทางมาด้านล่างครับ ส่วนด้านบนเราใช้คิง ก็มีแม่มดมาด้วยนะครับ เราจะโจมตี ก็หวังว่าจะเป็นไปตามแผนนะครับ หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด แก้วกดโจมตีเลย มา มาชมกัน ก็จะตีชมกันนะครับ มาชมกันว่าจะเป็นอย่างไร ก็นี่เลยนะครับ เราจะเข้าไป เราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วปล่อยบอลลูน ลงไปสามตัวนะครับ เพื่อเช็คกับดักลูกโป่งสีดำก่อนเลย เราใช้ นางฟ้าลงไปนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ทางแค่ออกมาบางส่วนนะครับ เราใช้ ยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ เราจะเข้าไปนะครับ โดย ควีนยิงไปที่บ้านแล้วนะครับ เราอาจจะต้อง ทำการแช่ไปที่บ้านหรือเปล่านะครับ คิดว่า ไม่ต้องเนาะ เราใช้ ยาบ้าลงไปได้นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ใช้นรกหัวไปที่คิง อ่ะโจมตีเข้าไปเนาะ โอเคด้านล่างนะครับ เราใช้ลงฐานลงไป แม่มดสองตัวนะครับ ลงไป และด้านบนนะครับ เราปล่อยคิง แล้วก็ปล่อยแม่มดไปสองตัว เพื่อที่จะไปด้านข้าง และควีนจะเข้าไปนะครับ เราต้องทำการกำจัดตรงนี้ก่อน อ่ะเราใช้มังกรน้อยลงไปนะครับ แล้วเราใช้ โกแข็ง ยักษ์ใหญ่ ซุปเปอร์นครหินลงไปนะครับ ปล่อยปูเดน เพราะว่ายาพิษจะยิงมานะครับ เราจะต้องใช้ skill คัมภีร์มันตานั่นเอง อ่ะเราจะเข้าไปนะครับ เราใช้ ยาบ้าลงไปก่อนนะครับ แล้วก็มีแผ่นดินไหวนะครับ ปล่อยลงไป สี่ขวดเลย แล้วก็จะเข้าไป อาปูเดนทำไมเสีย skill อ่ะ แกไม่ทันได้มองนะครับ โอเค ตอนนี้ยังลุงลังลุง <laughs> ยับเยินมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าจะเป็นยังไง แก้วใช้แช่ไปก่อน โอเค แล้วก็ใช้ล่องหนนะครับ ลงไปที่ ควีนได้นะ ควีนใช้ skill หายตัว โอเคเราจะไปต่อนะครับเราสามารถที่จะโจมตีเสาลาวาด้านล่างได้นะครับเราใช้ล่องหนไปที่ซุปเปอร์นักขว้างหินโอ้ตายลงไปนะครับนางฟ้าถูกโจมตีนะครับแล้วก็แก้วใช้เจลงไปด้านล่าง มีบอลลูนด้วยนะครับที่ใช้ได้แต่ไม่ได้ใช้นะครับไม่รู้จะเอามาทำอะไร โอเคควีนตายลงไปนะครับเหลือเป็นเจ ก็ลนนะฮะลนนะฮะทำให้ กะไม่ถูกนะครับว่าจะต้องทำยังไงก็เลยทำให้ทางเรานะครับเหลือเพียงแค่เจซึ่งแก้วคิดว่าไม่ไหวนะแต่เรามีนางฟ้าอยู่นะครับถ้านางฟ้าเปลี่ยนมาเยียวยาที่เจนครับก็อาจจะ ไปได้ไกลกว่านี้เนาะเราชิ่งไปนะครับแล้วก็จะไปด้านล่าง ใช้ธนูลงไปนะครับแล้วก็เจจะมาที่ป้อมเทสลานะครับจากนั้นเราจะไปด้านบนกันนะครับก็จะมี ป้อมธนูนะครับอยู่ตรงนี้แต่ด้านบนนะครับมี เอ็กโบ ด้วยนะครับสองป้อมเลยซึ่งเราน่าจะไม่ไหวอยู่ดีนะครับแต่เวลาก็น่าจะไม่พอ นี่แหละครับพอเราตีบ้านสูงกว่านะครับก็จะลนๆตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยเนาะก็มาชมกันนะครับว่าแกจะได้สูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับเราจบไปที่ สองดาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่สามารถที่จะผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปได้นะครับยาพิษก็ไม่ได้ใช้นะครับไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะครับเราใช้ยาพิษลงไปด้านล่าง แบบนี้เลย ก็จะปล่อยลงไปนะครับแล้วเรียบร้อยจบไปที่สองดาว เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาชมมาที่สองกันต่อนะครับแก้วจะตีบ้านเลเวลสิบหกให้ชมกันนะครับเจอกับบ้านสิบหกเนาะสูตรที่ใช้นะครับเป็นสูตรที่ค่อนข้าง ปนกันมั่วเลยนะครับก็แก้วอยากลองนะครับว่าจะทำได้ไหมโดยแก้วใช้สูตรมังกรนักขี่มังกรนะครับหรือที่เราเรียกว่าไฮด้านะครับมีควีนชาร์จด้วยแล้วก็มีแผ่นดินไหวสายฟ้านะครับเพื่อที่จะไปโจมตีบ้าน แล้วก็ตามนี้เลยนะครับทางแคนขอเป็นซุปเปอร์มังกรนะครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกัน ก็จะสอดแนมให้ชมกันนะครับโดยแก้วเห็นว่าบ้านอยู่ด้านล่างนะครับแก้วจะใช้แผ่นดินไหวสายฟ้านะครับลงไปพังน้ำยาล่องหนด้านบนนะครับแล้วปล่อยเครื่องยิงลูกไฟลงไปเครื่องยิงลูกไฟก็สามารถที่จะโจมตีบ้านได้นั่นเองแล้วบ้านก็จะพังลงไปนะครับเราจะเข้าด้านซ้ายด้วยควีนเข้าไปนะครับเพื่อที่จะโจมตีสารวัตรด้านซ้ายคิงจะไปด้านขวานะครับโจมตีที่ คมร่องหนนั่นเองแล้วก็ทางฝั่งของ มังกรเราจะเข้าด้านบนนั่นเองครับซึ่งปราสาทแคนอยู่ด้านนอกครับเราสามารถที่จะใช้ทหารไปล่อฐานแคนได้นะครับเดี๋ยวแก้วจะเข้าไปกันซึ่งมันมีสิ่งที่ต้องทำหลายอย่างเลยนะครับแก้วกลัวว่าแก้วจะทำบางสิ่งไม่ได้นะครับกลัวลืมนะ แต่เราจะเข้าไปกันนะครับโดยมาถึงครับเราต้องใช้คนเถื่อนลงไปก่อนนะครับเพื่อที่จะเช็คนะ และแก้วปล่อยบอลลูนไปก่อนนะครับเพื่อเช็ค เทล่านะครับเราใช้ เครื่องยิงลูกไฟลงไปนะครับแล้วก็แล้วปล่อยแผ่นดินไหวสายฟ้าลงไปนะครับแล้วปล่อย แผ่นดินไหว สายฟ้าลงไปนะครับแบบนี้เลย ก็สามารถที่จะพังตรงนี้ได้นะครับแล้วก็บ้านล่องหนเนาะโอเคขึ้นยิงลูกไฟจะเข้าไปต่อนะครับเราจะเข้าไปเรามาด้านซ้ายนะครับใช้ควีน ลงไปด้านซ้ายนะครับปล่อยบอลลูน นางฟ้าลงไปนะครับแล้วเรามาด้านบน เราใช้บอลลูนดึงฐานแคนครับเป็นยักษ์ใหญ่และ super minion ครับเราสามารถมาที่ queen ได้นะครับโดย queen เราอาจจะใช้น้ำยาบ้าลงไปนะครับซึ่งเดี๋ยว super minion จะมาครับแก้วอาจจะต้องปล่อยยาพิษไปที่มัน แก้วปล่อยยาพิษไปนะครับแบบนี้เลย โอเคเราเข้าไปเนาะ แล้วก็ไหวไหม แก้วปล่อยยาบ้าไปหนึ่งขวดเลยละกัน แบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็ แก้วไปด้านขวานะครับทำการใช้ ซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับแล้วปล่อย คิง เข้าไปนะครับเรามียาแช่อยู่นะ เราสามารถแช่ไปได้นะครับเพื่อที่จะ แช่ไปนะครับและใช้ท่าไม้ตายเลย โอเคเรามาที่ queen queen เรานางฟ้าตายลงไปนะครับอ๋อมันเป็นนางฟ้าที่มาจาก ทางฝั่งของ เวลาใช้ skill เนาะ โอเคเรามีน้ำยาล่องหนอยู่นะครับที่ใช้ได้ ซึ่ง queen จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะเจอกับเสาลาวานะครับเราจะล่องหนลงไป แบบนี้เลยแล้วเราปล่อยมังกรนะครับเข้ามาจากด้านบน อ่ะลงไปนะครับปล่อยปูเดนเป็นภาคอากาศ แบบนี้เลยนะครับ queen จะเข้าไปได้ไหมไม่ได้นะครับฉะนั้นแก้วปล่อยเจเข้าไปนะครับเสียดายที่ queen ตายลงไปเนาะโอเคเราจะเข้าไปนะครับด้านบน เรามีมังกรนะครับโอ้ตายไปนะครับไม่ทันใช้ถ้าไม่ตายนะครับแล้วก็ ขึ้นยิงลูกไฟอยู่อยู่นะครับแล้วก็เจอยู่ด้านล่างครับเราใช้มังกรน้อยแบบนี้เลย โอเคเจไปต่อนะครับเราชิ่ง ทางแคนออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นบอลลูนจรวดมินเนี่ยนแล้วก็ซุปเปอร์มังกรครับเราเดินด้านบนนะครับที่ยังไม่พังลงไป ปูเดนโจมตีอยู่นะครับแล้วก็จะเข้าไป ซึ่งเจนะครับจะเข้าไปโจมตีกับ ซามุนะนะครับอยู่ด้านบน นางฟ้ายังเยียวยาให้อยู่นะครับถือว่าเยี่ยมเลย แล้วก็เราเหลือฐานพื้นดินเพียงแค่เจนะครับทำให้นางฟ้าไม่เยียวยาเป้าหมายอื่นเนาะแต่ปัญหาคือเวลานะครับเราจะทันเวลาไหมอ่าแก้วให้ชมกันนะ เน่ไม่ธรรมดานะ สูตรแก้วก็ได้สามดาวนะจ๊ะ วู้ สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลย ก็เป็นสูตรที่แก้ววางแผนนะครับที่แก้วอพอดีคิดได้นะครับก็เลยสามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับวันนี้ก็จะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวแก้วก็จะแอคแอคหน่อยนะพอได้สามดาวก็จะแอคโชว์หน่อยเนาะแต่ถ้าได้สองดาวสองไม้เนี่ยเราก็จะเงียบๆหน่อยนะครับเราจะออกตัวแดงไม่ได้ เออก็ก็ถือว่าดีนะ โอเควันนี้แก้วก็ได้สามดาวนะครับแล้วก็ มีเพื่อนได้สามดาวเยอะเหมือนกันนะ วันนี้ก็อาจจะชนะได้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าสุดท้ายแข่งแก้วจะชนะหรือแพ้นะครับเมื่อวานเนี่ยแพ้นะแต่วันนี้เนี่ยเราลุ้นจะชนะเนาะโอเควันนี้แก้วมาเพียงเท่านี้นะครับถ้าผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ